สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ AC ทุกท่าน วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนไปดักนกนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวกับดักตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้ตอนที่ผมทำผมไม่ได้บันทึกวิดีโอเอาไว้นะครับ ผมก็เลยมารีวิวถึงวิธีการทำและวิธีการใช้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่เป็นกับดัก ที่ ไม่รู้ว่า จะเรียกว่ากระดักอะไรดีนะครับ แต่ผม เรียกมันว่าเจ้ากระดักตะข่ายก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็เรียกว่าเพนียดหรือว่าก็เรียกแตกต่างกันไปนะครับ กระดักตัวนี้ผมทำขึ้นมา มันใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับ คือเราจะเอาไป คู่กับ กรงนกต่างๆ แล้วก็เอาไปดักก็ได้นะครับ จะดักบนดินก็ได้ ดักบนต้นไม้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ ดักเอาเหยื่อล่อวางเอาไว้แล้วเอาไปดักอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า เราสามารถดักได้ทั้งบนดินและก็บนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ พอขึ้นแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีน้อยๆครับ ทำกันแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ พอดีว่าผมถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ ก็เลย ไม่ได้ขึ้นให้ เพื่อนๆได้ดูกันจัดๆนะครับ เพราะว่าถือกล้องอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นยากอะไรครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะไปเชื่อมกับตัวข้างล่างนี้ ตัวกลไกข้างล่างนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ ถ้าผม แค่ กดตรงนี้ลงข้างล่างมันก็จะดันขึ้นมา มันก็จะล็อก ถ้าสมมติว่า นกขึ้นไปเหยียบเจ้าตัวข้างล่าง มันลงนะครับ มันก็จะเห็นไหมครับ พอลงข้างบนนี้ก็จะหลุด นี่ครับมันก็จะหลุด เวลาขึ้นเราก็ กดตัวข้างบนนี้ลงมาตัวข้างล่างก็จะขึ้น ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าทำอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตอนที่มันจะลั่นนี่ถ้านกขึ้นไปเหยียบเจ้าตัวนี้นี่มันจะ ลั่นยังไงนะครับ ผมจะลงใช้เจ้าตัวนี้โยนลงไปนะครับ แค่นี้เองครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงสั้นๆแค่นี้นะครับแค่มารีวิวและก็แนะนำวิธีการดูให้เพื่อนๆได้ดู เผื่อจะเอาไปทำนะครับแล้วก็ วิธีการใช้นะครับ ทำง่ายๆครับ ครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ